ครับผมมาดูพ่อใหญ่นะเล่นเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นนะผม ตัวนี้จะเรียกว่าถ้าทางล้านนาเรียกว่าสลอนะฮะ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะเพราะว่าพ่อใหญ่เขาบอกไม่ได้เล่นตั้งนานนะ
ครับ
โอเคได้อยู่ได้อยู่พอโอ้เสียงนี่อยู่เสียงนี่อยู่ ได้อยู่พอ
มันจะซักขี้ขี้หน่อย
เอ่อมันเป็นอย่างมันอย่างนะเสียงอาจจะไม่ชัดเพราะว่าเขาไม่ได้ทามันจริงๆแล้วเขาต้องมีเครื่องเล่นนี้ไม่ได้เตรียมมาวันนี้มานั่งให้พ่อใหญ่สีให้ฟังถือว่าได้นะผมก็ ขอบใจนะ ยินดีแล้วล่ะ ครับผม พิธีวัฒนธรรมนะวันนี้มาเจอพ่อลุงนะสลา นะพ่อใหญ่ กำลังเรียกว่า ดิดพินนะ ดิดสึ่งหรือว่าดิดพินนะ ดนตรีวิถีพื้นบ้านของเขานะผม
นี่
โอเคพอพอ
นี่ นะ
เดี๋ยวพอล่ำก่อนล่ำก่อนได้สะบดบ่
พอน้ำก่อน
เออเบายัง
ก็ได้สไลด์ไงหน่อยหนึ่ง
ฮะได้ยะ
ไง
ได้ยะยะ
น้ำก่อนนี่
เดี๋ยวพอเอาสีสลอเอาสีสลอมาสีแล้วเอาแค้นมาเป่าครับไหนๆก็ไหนๆนะจะเรียกว่าศิลปินพื้นบ้านนะผมอีสานเนาะ
ที่แบบที่การ
มาเจอพ่อใหญ่
อีสาน
พอสลอสลอเอาแค้นมาเป่า
แค่น้ำเปล่า
ไล่
เชียงรายเลยบ่
เดี๋ยวเชียงรายพอมามามาเที่ยวเบิง พอเป่าแค้น อ่าแค้นนี่พอเป่าลองหยังเพ่งหยัง
เป่าแต่ลำ
เป่าแต่ล่ำกัน
พอเขาลำโอ้ยจริงนะ
โอเคโอเคโอเคเอาเลยเอาพอมาเอาเอาเอาสักบทหนึ่งเนาะ
เออ ครับเป็นอันบทบทไปนา
โอเค อ่าเดี๋ยวนะพอพอชื่อหยังพอ
พอชื่อนิดซื่อๆล่ะ
พอนี่นะ
ครับ
พออยู่บ้านไส
บ้านหนองบัวคำ
น้องบอกคำ
อำเภอพะยังไร่
อ๋อ อ๋อเมื่อก่อนเก่าอยู่อยู่อยู่ทางอีสานอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านเก่าอยู่ทางอีสานอยู่ทางนครราชสีมา
นครราชสีมาอ๋อมาไกลเนาะอ่าโอเคโอเคครับผมไหนๆก็ <coughs> ลองฟังดูนะฮะ พ่อลุงพ่อใหญ่นะเขาจะเป่าแคนนะอาศิลปินบ้าน
แค่ ละไงเนาะ
เดี่ยวแคนนะพ่อใหญ่เอา
เดี๋ยวแค่ละไง
ครับผมเดียวแคนนะ อ่าเครื่องเป่าดนตรีพื้นบ้านของทางภาคอีสานนะผมพ่อใหญ่จากอะไรวันนครราชสีมานะ เป่าให้ฟังนะผม จากงานดอกไม้เชียงรายนะผม ก็มีเอาชนเผ่าแต่ละกลุ่มมาจัดเรียกว่าจัดวิถีชีวิต ให้แสดงด้วยนะผม โอเคโอ้มวนหลายแต่พอมวนหลายแต่อยู่
ก็หลายว่าได้เด้มันแปดสิบปีแล้ว
พอ อ๋อพออายุแปดสิบปี
ครับปฏิลมทวนนึงคนนี้
อ๋อ <laughs> เนาะเป่านี่หยาบหยาบหยาบนะเพราะมันต้องใส่ร่มเนาะร่มเป่าอ๋อ
ครับใจล่มมัน เป่าไปกับมันวิ่นเด้ครับ
อ๋อ แล้วพอพอล่ำสดได้สะบดสมบูรณ์ล่ำก่อนล่ำอย่างใด
ลำก่อนซื้อติ ลำก่อนมันบ่บ่มีผู้เป่าแค้นใส่เด้
ว่าจัง มาไปอย่างว่าอย่างว่าล่ำดิบเอาล่ำดิบเอา
ลำดิบเด้
ล่ำดิบเอา
ลำดิบแล้วเหมือนเนาะ
อ่าล่ำดิบเอา ครับผมศิลปินพื้นบ้านนะลำนำขับขานตำนานท้องถิ่นนะเดี๋ยวพ่อใหญ่
โอ้ย
เขาจะมาเรียกว่า
โอ้ละนอ
ลำให้ฟังนะผม
นวลเอ๋ย เพิ่งเดือลากสีกาสาวหนุ่มพากันตกแต่งหุ่มบรรดาเดือแจ้งกายอธิบายการค้าทำหน้ากาวันประเทศพื้นบ้านการสั่งก็กิน มีทุกทินเสื่อมกลมีกบมีพะวงผ้าหวานไก่กาโซลาเหล่าทำมาถวายเจ้าไทยหน้าตาแหก ได้สีแตกไข่ต้มชาแล้วจึงทำ
วิถีชีวิตของคนอีสานนะ
ดำนาแล้วก็มาถวายอีกเนาะกับเขาหมอถวายเจ้ายืนยอ
คล้ายๆของ แต่ละกลุ่มแต่ละภาคของคนภาคเหนือของเรานะผม
สาธุเด้อผู้ขัดจาสาธุเด้อขอให้เขาแก่นาขอให้ป่าแก่น้ำงามดีกว่าสุทง งามก็แผกไว้หนางามก็ในเราเขาแก่แล้วที่ได้เกี่ยวลงเกี่ยวเอามาโฮมเรามายองนี้ตีกงเขาก็ลงมือฟาดมวยนายหอดนาด วัดสีฟาดเขานั้นทั้งซ้ำแตงแปงมัดเขาแหกจิตปับพันเราจ้าผงเขา เลยเราเทินเอาเจ้ามาเด้อมาเด้อให้สมามือนี้มาตีเขาใส่ตางว่าแล้วไม่งัดงางหิมขีตีอุบ ตีลงไปทุกๆเขากะคูพวกพวกกะล้นสีคือเบาแล้วมาตีเอาเขาเพียงฟางปะปล่อยประโยชน์ฟางหมอหน่อยควายตื่นจางจาง ตีเขาแล้วพันเขือนแกเปลี่ยนแกมีเข็นเล่าก็เต็มเลยละสางก็เต็มเลยละจ๋ากันเว้าเลยละเซินเอาเจ้าแม่โคตกมานัง สาธุเด้อผู้ขจกบ่ให้ยกพึงบ่ให้บกถึงปืนให้ขึ้นมาคือเก่า เอาละครับวันนี้จะบัดนี้ก็จะลงบัน ลาสรุปเลยนี่แหละครับบุญคุณเขาเรามาตั้งเต็ปูเต็ปูอยากให้ดีแท้ๆแป้งปนเอาไปสีและแป้งปนลงผสมแล้วมาสองสามวันเรากลายเป็นเราเอามาถึงคุยกันมันจังมวนท้ายเอาเงินก็ได้มาแล้วเราเขียนดองปรินานวลตุ่มไว้แน่นอเท่านั้นแหละ
โอเคโอ้มวนหลายเด้อพออายินดีหลายๆนะ
ครับ ครับ
ก็ อ่าทาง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 ภาคเหนือว่าของบ่กินหูเน่าของบ่เราหูลืม
ครับ
เสียงได้อยู่เสียงพอเสียงพอได้อยู่นะ
ครับ
ผมนี่ก็เป็นลำนำขับขานตำนานของเรียกว่าของทางภาคอีสานนะ
มันว่ามี
พ่อใหญ่เขาก็ถือว่ายัง สลาพ่อครูนะมาลำกรลำอะไรให้ฟังนะผมจะดูอย่างอื่นต่อนะก็ขอบคุณพ่อใหญ่มากๆ